สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะผม พอดีว่า
จอดตรงนี้พอดี
ได้ อ่า มา
รับซอง
รับซองนะครับผม ก็คือช่วย
ซองบุญประทายข้าวเปลือกนะคะ
อ่า คุณประธานข้าวเปลือก
เพื่อสร้างสนามเด็กเล่น ทำฐานเสาธง แล้วก็เปลี่ยนชื่อโรงเรียนห้วยน้ำเที่ยมนะ
อืมซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ติดกับที่ดินของเรานะครับผม
ใช่
เถิดเถิดมาไม่กี่เมตร
ค่ะ
ก็เรามาร่วมช่วย สนับสนุนโรงเรียนนะครับไป เมเดย์ สตอรี่
เมเดย์ สตอรี่ ช่อง YouTube นะครับขออนุโมทนาบุญครับสาธุบุญนะครับผม
ครับ เอ่อ พอดีว่าได้พี่ป๊อก ถ้าจำไม่ผิด อ่า เอฟ ซี น่าจะรู้จักอยู่ที่เราไป
สวนกระเจียวหวาน
สวนกระเจียวหวาน
เพชรน้ำผึ้งใช่บ้านดงประแดง
ตอนเอฟซี ชอบมากเลย อ่าพอดีพี่ป๊อกไปอ่า
ให้ซองไปเชิญ
มอบ
<laughs> เชิญให้คุณเมเดย์มาร่วมกิจกรรมของโรงเรียนห้วยน้ำเที่ยงดงประแดงเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็เป็น เอฟ ซี
อืม
ของเมเดย์ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ก็เลยเอ่อ ให้เมเดย์มีส่วนร่วม
ครับผม
อืม
โรงเรียนนี้มีนักเรียนกี่คนนะพี่
สมัยตั้งแต่พี่ป๊อกเป็นเด็กๆก็มาเรียนที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้น
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วโรงเรียนเราถือว่าโรงเรียนขนาดใหญ่สมัยนั้นที่เราเรียนประมาณสามร้อยสี่ร้อยคนไปได้
อืม โอ้
แล้วคราวนี้มันถูกแยก
อืม
ระหว่างชุมชนดงประแดงเป็นชุมชนกลาง
ครับ
ถูกแยกไปอีกบ้านหนึ่งแล้วก็อีกบ้านหนึ่งเราก็เลยอยากให้โรงเรียนห้วยน้ำเที่ยงเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิม
อืมเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนชื่อ
อืมเพราะว่าดงประแดงน่ะไม่มีโรงเรียนเพราะมันเป็นชุมชนขนาดเล็ก
ครับ อืม
อืมก็เลยยังเรียนโรงเรียนห้วยน้ำเที่ยงซึ่งเป็นโรงเรียนเริ่มต้นมาตั้งนานแล้วอืม จริงๆกิจกรรมของโรงเรียนเราก็มีมาทุกๆปีแต่ ปีนี้เราจะเปลี่ยนเสาธงเราจะเปลี่ยนป้าย
อืม
ซึ่งงบประมาณเราก็ไม่มีไงก็เลยช่วยกันอืม
อืม กี่ไร่เนี่ยครับผมก็ดูกว้างอยู่นะ
ประมาณกี่ไร่
ประมาณ กว้างอยู่เป็นอ๋อเป็นโรงเรียนตชด
เป็นโรงเรียนตชด
เออ เป็นครู ตชดมาสอนเป็น เพราะว่าแต่ก่อนอยู่นี่มันยังเป็นพวกคอมมิวนิสต์เนาะเออ
อืม
นั่นแหละ
อ๋อ
กว่าจะได้ขนาดนี้น่ะ
เออ เออ
ครับ
เอ่อพี่เหน่งกว่าที่เราจะได้มาเป็นโรงเรียนขนาดนี้เราใช้เวลาจะว่าไปแล้ว พี่ก็สี่สิบกว่านะพี่ว่าโรงเรียนเนี้ยเริ่มมาไม่ต่ำกว่าจะสี่สิบเนาะเธอเนาะถึงไหม
ห้าสิบเราก็ยังได้เรียนเลย
เออ
อืม
มากกว่าห้าสิบปีมั้งเนาะ แต่คือความพัฒนาของโรงเรียนอ่ะมันก็มันก็ได้ประมาณนี้ทางทางที่โรงเรียนก็ตั้งมานานเพราะว่างบประมาณอาจจะมาถึงน้อยและลงนักเรียนเราน้อยลงน้อยลงไง
ครูกี่คนครับ
ครูกี่คนหญิง
ประมาณ
ครูกี่คน
สวัสดีครับ สิบคน
ครูสิบคนสมัยก่อนมีครูหกคนเนาะ หนักสุดมีครูห้าคน <laughs> เรียนสอนแต่อยากมาขึ้นอย่างในสมัยตะกี้
<laughs> โอเค
ตอนนี้นะคะ ก็คืออยู่ข้างนอก วันนี้เรามาทำอะไรพี่หนึ่ง
เรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์ครับผม
โอ้เด็ก
หลังจากที่ไป ภาคเหนือมากลับมาก็รู้สึกว่าน้ำมันเครื่องเหมือนมันจะ พร่องๆนิดนึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วพี่เหน่งก็ไปสรรหามาใส่
ก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องตามร้านทั่วไป
เลยทำให้เครื่องอืดนะคะ
เหมือนกับว่ามันไม่ใช่ประเภทของมันแต่เขาบอกว่ามันพอใช้ได้อยู่นะครับ
อืม
พอใช้ได้อยู่ผมก็เลยเติม กันเผื่อไปก่อน แล้วก็วันนี้มีเวลานะครับผมมีเวลา ก็ได้เข้ามาที่ศูนย์ ที่สกลนคร
ซึ่งจะบอกว่าแจ็คพอตมากตรงที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดปีใหม่นะคะ รถเนี่ยมาเข้าศูนย์เยอะมาก น้องๆที่เขา
เต็มเลย
ทำการซ่อมรถเขาก็บอกว่าใช้เวลาหน่อยนะพี่ ก็เลยถามว่าสี่ทุ่มเลยไหมน้อง
เขาเลยตอบว่า
<laughs> สามครับ แต่คิดว่าสามเนี่ยน่าจะหยอกต้องไปถามว่าอีกกี่ชั่วโมงนะ
สามทุ่ม สามทุ่มคือเวลาเลิกงาน
จะทำ ไม่ใช่
ก็อยู่โรบินสันนะ เอฟ ซี โรบินสันแล้วก็อยู่ศูนย์รถยนต์ข้างหลังนี่แหละอ่ะ
ใช่
รถยนต์อ่ะนี่ประมาณนี้ นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปแจ้งให้เขาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
ปะ อืม
แล้วยังไงน่าจะได้กลับบ้านประมาณช่วง
ดึกอยู่
เย็นๆเลยแหละดึกๆนะครับ พอรู้สึกว่าเติมเองแล้วรู้สึกว่า มันหนืดๆอาจไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำมันที่ สำหรับรถคันนี้หรือเปล่าแต่คนที่ขายเขาบอกว่ามันเติมได้พี่
มันก็เติมได้หมด
น้ำมันเครื่องนะมันก็คล้ายๆกัน
จะบอกว่าเมย์เนี่ยบ่นพี่เหน่งเรื่องนี้มาหลายครั้งมากว่าเวลาทำอะไรกับรถเนี่ยที่มันต้องใช้ เวลาไม่ใช่ใช้เวลาทำอะไรกับรถอะน่าจะเข้า บีควิกมากกว่า
โอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปติดต่อช่างก่อนนะครับ
เข้าสูตร
รดน้ำยามเช้านะ เอฟ ซี ผมว่าจะรดตอนเช้าเช้าไอตอนเช้าเช้านี่แหละ
เมื่อวานมีคนคอมเมนต์บอกว่าไม่ให้พี่เหน่งอะรดข้างบน
ฮะ เหรอ
เดี๋ยวดอก มะม่วงมันจะหาย
รถข้างบนอย่างนี้เหรอ
เออให้รดเฉพาะตรงโคนนะ
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้กำลังมีดอกเลยนะคะ
พี่ก็กะว่าจะล้างฝุ่นไง
อืม
กะว่าจะล้างฝุ่นล้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเยอะมากเลยเมย์ดูสิ ดอกมันออกมาเยอะมากเลย
เฮ้ย
มันก็โตดีนะพี่ว่าเดี๋ยวสัก อ่าปีหน้า ปีหน้าสักช่วงกลางปีนะพี่ว่ามันจะเป็นพุ่มใหญ่ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่งข้อความมาเกี่ยวกับเรื่องอ่าการรดน้ำต้นไม้ ผมก็คิดว่า อยากให้มันเขียวๆไงตอนแรกมันมีฝุ่นมีอะไรติดตรงใบเนี่ยถ้า เอฟ ซี ดูนะฝุ่นไม่มีเลย เพราะว่ารดจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ฝุ่นคืออนูเล็กๆใช่ไหม
อืม
แล้วดอกมันเป็นอนูเล็กๆไหม
อาจจะใช่ ก็เลย พอเมย์บอกเมื่อวานเนี่ยก็เลยไม่ได้รดข้างบน รดแต่ข้างล่างนะครับ เมื่อเช้า น้องเมย์เอาอาหารมาให้ให้ปลานะครับ แต่ปลาปลาบอกปลาไม่กินเพราะมันชิ้นใหญ่
มีแต่แปรจะกินอ่ะพี่เหน่งดูนะ ตกลงแปรกับปลาใครจะกิน
กินไหม
กินสิ
โอ้โหกินพอไปใส่ในถาดนะไม่กิน อย่างนี้นะกินอยู่
ตกลงแปรก็กินปลาก็กิน
โอ้ดังกรอบๆเลย
อ่ะถ้าแปรไม่กินจะให้ปลาแล้วนะ
อยู่นู่นน่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมดอกไม้ พี่ดีนะครับเป็นคนที่พับดอกไม้แล้วก็นำมาถวายท่านนะครับ